ร่วมเสนอโดย S Play
มาถึงโชว์ชุดที่2เรานะคะ เอาใจคุณแพทเลยเพราะว่าวันนี้เราพาแบดบอยมา
แบดบอยอีกแล้ว
เพิ่งออกมาจากคุกเลยครับคุณ
ไม่ใช่
อันนี้ก็แบดเกินไป
คดีขโมยเงาะนะ
โอ้โห
ขโมยเงาะ
ก่อนที่จะไปพบต้องถามทุกคนก่อนว่าใครมีรอยสักบ้าง
มี5แถวอยู่ข้างหลัง
ดูหน่อยได้ไหม
ตอนแรกจะสัก2แถวกลัวคนโบกขึ้น
ก็เลยเป็น5แถว
5แถวนะฮะเจ็บไหมครับ
ตอนสักอะคะ
ครับผม
เหมือนมดกัด
จริงเหรอ
ไม่ตัวเดียวนะทั้งลัง
สัก
เขาใช้ยาชา
สัก5แถวนี่จะใช้เป็นเข็ม
ใช้เข็มยาวใช้มือสัก
ก็จะไม่
เป็นสัก
ใช้เครื่องใช่ไหมฮะ
อย่างคุณแพทก็สักเหมือนกันนี่
มีตรงเอวแล้วก็สีข้างค่ะ
เป็นรูปอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
มันเป็นคำพูดอะไรเงี้ยค่ะไว้เตือนสติตัวเองคือมันเป็นอะไรที่เราต้อง
I here
I here
ฉันอยู่ที่นี่
ฉันอยู่ที่นี่
ฉันอยู่ที่นี่อยู่กับปัจจุบันไงฉันอยู่ที่นี่
ไม่ได้คือเป็นชื่อตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ข้างนี่ใช้คำว่าอะไรครับ
ภาษาอังกฤษคือแปลเป็นภาษาไทยเลยกันตามองดาวเท้าติดดินค่ะจะได้ไม่ลืมว่าเราแบบเราอยู่ตรงไหนแต่เรา
พยายามดึงตัวเองลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
พยายามดึงตัวเองลง
ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้
โอ้ยตอนนี้ต่ำมากแล้วแพท
แล้วก็สีข้างเป็นชื่อตัวเองเป็นเราเป็นแพทตลอดไปค่ะ
สักเพิ่มพี่ว่าสักเพิ่มอีกข้างๆ
เป็นนกสักตัวหนึ่ง
อย่าไปสักเลยสีข้างเดี๋ยวมีคนเห็นตรงบ่าเป็นนกเอี้ยง
ทำไม
อ๋อมันก่อควายอยู่ไงแพทหอมพูด
ไม่นกเอี้ยงน่ารักดีนกเอี้ยงนกเขานกแก้วอะไรเงี้ยเกาะบ่าน่ารัก
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่น่ารักเนาะ
ไม่น่ารักมันแล้วแต่คนชอบคือตอนแรกแพทก็ไม่แนะนำคนน้องหรืออะไรเงี้ยบางทีน้องเห็นเราใช่ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยเราทำตอนเราแก่แล้วนะแพทเพิ่งทำตอนแพท29 30เองนะพี่หอม
ถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆรู้สึกว่าอุ้ยมันเท่แล้วไปสักเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
มันลบยาก
มันลบมันก็เป็นแผลเป็นนะก้องคิดจะสักอะไรบ้างไหม
ไม่ได้เพราะว่าเรารับราชการทหาร
ไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
สักไม่ได้
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่น
เป็นเรื่องของศิลปะ
อนุสักไหมคะ
ไม่สักเพราะว่าคนยุคผมเนี่ยคนสักก็มีนักเลงกับคนที่เคยติดคุกเราก็เชื่อมาอย่างนั้นก็เลยไม่ได้สัก
อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคนที่มีรอยสักห้ามเข้าออนเซ็นเลยนะ
เพราะ
ว่าเขาถูกมองว่าเป็นยากุซ่ายากุซ่าญี่ปุ่นจะชอบเป็นรอยสักใช่ไหมคะบางที่ที่เป็นออนเซ็นสาธารณะจะไม่ให้เข้าเลยก็จะมีค่านิยมเหมือนกันมองคนที่สักแล้วดูไม่ค่อยดีฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะสักต้องทำการบ้านเยอะๆเพราะอย่างที่บอกมันลบออกไม่ได้แต่ในวันนี้ถ้าคุณไม่อยากเจ็บตัวเรื่องของรอยสักมันจะมีเรื่องของการเพ้นท์หรือการพ่น airbrush นะคะซึ่งมันอยากลบก็ลบพบกับคุณอาร์ตนาทีค่ะ เล่นมุกกันไหมเล่นมุกกันไหมเมื่อกี้สนุกอะ
เล่นมุกว่าแหมพี่ท็อฟฟี่
สวัสดีค่ะ
จริงว่ะ
ไม่ใช่พี่ท็อฟฟี่
เคยมีคนทักเราไหมเหมือนท็อฟฟี่
มีครับก็มีทักบ้างครับเหมือนท็อฟฟี่
เตรียมรับงานแทนท็อฟฟี่ช่วงนี้ท็อฟฟี่หลังเดี้ยงอยู่ อ่ะตอนนี้คุณอาร์ตทำอะไรยังไงที่ไหน
ถ้าอาชีพหลักจริงๆเป็นทหารอากาศครับ
เป็นทหารอากาศ
ใช่
มีสักปะ
ไม่
ไม่ได้นะเป็นทหารไม่ได้นะ
แล้วทำไมถึงชอบเรื่อง paint เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออารมณ์เดียวกับหมอก้องแหละครับเพราะเรารับราชการแล้วก็สักไม่ได้แต่ว่าคือเราฟังเพลงแนว hardcore แนวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นช่างสักอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากมีลายบนตัวเราอะครับเราก็จะทำยังไงให้มันเหมือนรอยสักมากที่สุดก็ไปเจอสิ่งนี้แหละครับแล้วก็ลองทำ
เขาเรียกว่าอะไรที่คุณทำอ่ะ
airbrush ครับ airbrush body paint มันเป็นพู่กันลมอะครับ
ใช้การฝึกฝนนานไหมครับแบบนี้
จริง ๆ แล้วที่เคยฝึกมาผมฝึกแค่อาทิตย์เดียวเองครับแล้วก็ไปเปิดร้านเลย
อ๋อเนี่ยเนาะ
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
คุณไปเรียนที่ไหนมาคุณอาร์ต
ไม่เคยเรียนเลยครับ ผมไม่เคยเรียนเกี่ยวกับศิลปะเลยครับ
โอ้ย
คิดอะไรคิดอะไรอยู่ตอนนั้นตอนที่เขาถ่ายกับเรา
รู้สึกอึดอัดนะ
แรง
แน่นแน่นแน่น
แรงบันดาลใจเขาอาจจะไม่ได้มาจากรอยสักที่สวยงามหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาจาก อยากจะไป paint บนเรือนร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ก็มีมาบ่อยครับนางแบบ พี่หอมก็คุ้นๆนะฮะก็
คุณถามนี่ไงหอมหอม
ในพี่หอมนะพี่ต้นหอม
หอมจะเป็นรูปพนมมือแล้วก็มีสายพระคริสต์อยู่
อ๋อนี่คือต้นหอมนะ
อันนี้ต้นหอมค่ะคุณอาเปลี่ยนจากแพทไหมคะ
ดูเพลมากเลยเนาะหลัง
ยืนหรือนอนคว่ำหน้าครับ
นั่งครับ
แป๊บเดียว
ข้างหน้า paint เป็นรูปมะละกอครับเป็น3มิติครับ
โอ้ยมีใครสนใจอยากจะลองมา paint ไหมคะ
อยากลองแต่ว่าติดงานอ่ะ
เราเอาในแบบมาแล้วกัน
ขอเชิญในแบบครับ
มอสนี่ข้างหน้านี่คือพ่น airbrush ด้วยใช่ปะ
อันนี้สักครับ
สักเหรอบ้าพูดเป็นเล่น
เราขอดูเต็มๆเลยได้ไหม
เต็มได้ไหม
ถอดเสื้อเลยได้ไหม
แน่
ถอดเสื้อเลยนะ
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อถอดเลยถอดเลย
อย่าให้ถอดนะ
โอ้
ย
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ดูวันนู้นครับ
เอาเลย
ข้างหน้าเป็นรูปอะไรอ่ะพี่หอม
หน้าน่าจะเป็น
ดอกบัว
ไม่ใช่ ตรงนี้
เป็นรูปหัวนมครับ
ดอกกุหลาบอันนี้เป็นนก
นี่เป็นงานโอสคูลครับ
อ๋องานโอสคูล
อยากสักแบบพวกมอเตอร์ไซค์ไหมครับ ถ้าสักมอเตอร์ไซค์นี่ผม
จะแถมคนขี่
ชอบไหมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
ก็ชอบครับถ้าสักแล้วมีคนขี่ก็จะสักครับ
เอางี้ยกคนนี้ให้แพทเลย แพทอยากให้เขาสักตรงไหน
เดี๋ยวต้องดูสำรวจรูป
ค่ะ
ให้คุณแพทมาสัมผัสดีกว่าว่าอยากให้
เดินบิดมาก
ให้เลือกว่าอยากจะสักให้เขาสักตรงไหน
สักสีข้างเหมือนเราสิจะได้เป็นคู่กัน
เขาบอกใครอยาก
แล้ว
แววตาแววตา
ข้างหน้าข้างหลังใช้เวลา
ปีกสวยมากเลย
แล้ว
ข้างหลังน่าจะนานกว่าข้างหลังนานกว่าใช่ไหม
กี่ชั่วโมงครับ
เป็นเดือนครับเป็นเดือน
โอ้ยกว่าจะลงหมดเป็นเดือน
ค่อยๆเติมเหรอครับ
ใช่
เราจะบอกก่อนนะว่า พ่น airbrush เนี่ยมันไม่เหมือน tattoo คือ tattoo สักตรงไหนก็ได้ แต่ airbrush อย่างเงี้ยถ้าหอมตอนไปหอมอยากได้ที่คอ เขาบอกเขาไม่แนะนำเพราะว่าคอมันเป็นรอยย่นได้ มันทำให้แบบว่า airbrush ที่เราพ่นไปมันอยู่ได้ไม่นาน ฉะนั้นหอมว่ามันเป็นอวัยวะที่ตึงๆดีกว่า อะไรที่คุณตึงที่สุดเอ่ย
หู ตอนนี้อ่ะบอกหูเนี่ยตึงที่สุดแล้ว อะไรของคุณที่ตึงที่สุดคะ
แขนไหมแขนไหมเอ๊ะ
คุณจะทำอะไรคะ
คิดดีๆ เอาตึงไม่ใช่ตุงค่ะ
เอาลงแขนแล้วกันครับวันนี้ผมจะมาทำให้ดูก็คือมีงานสีแล้วก็งานขาวดำ
ครับ
สองงานเลยก่อนอื่นต้องเช็ดก่อนครับ
เช็ดเช็ดเช็ด
ให้เป็นผู้ช่วยเหรอเนี่ย
นี่หมายถึงเช็ดเหงื่อออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับคราบมันคราบเหงื่อคราบแป้งเพื่อที่สีได้ติด
ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าคุณอาร์ตถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในการทำ Airbrush Tattoo Paint ของไทยเราเลยครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกลายเลือกแบบได้เองตามใจชอบนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็จะนำไปติดบริเวณผิวหนังที่จะ paint ครับ โดยติดให้ตึงและแนบสนิทกับผิว เพื่อจะได้ลวดลายที่คมชัด และก็มาถึงขั้นตอนของการ paint ครับ เริ่มจากการพ่นรองพื้นด้วยสีดำก่อน 1 รอบครับ และสำหรับตัวสีนะครับจะเป็นสีที่ใช้ paint โดยเฉพาะไม่ใช่สีทั่วไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรานั่นเองครับ หลังจากรองพื้นแล้วนะครับ คุณอาร์ตก็จะลอกสติกเกอร์บางส่วนออก เราก็จะเริ่มมองเห็นลายเส้นที่สวยงามแล้วนะครับ
รายได้ดีไหมครับ
ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 55 สาขาครับ แล้วก็มีต่างประเทศด้วยครับ
สาขามีนะแต่ลูกค้าไม่มี
มีแต่ร้านน่ะเหรอ
มีแต่ร้าน
ก็เป็นงานที่ดีนะใช่
ต่อไปจะเป็นการ paint สี airbrush แล้วล่ะครับ เรียนคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าศิลปะการ paint airbrush ของคุณอาร์ตเนี่ยเกิดจากความชื่นชอบส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปร่ำเรียนที่ไหนมาก่อน หลังจากลองผิดลองถูกมาเพียง 3 วันครับ ก็สามารถรังสรรค์ผลงานศิลปะออกมาได้ จนถึงตอนนี้ครับทำมา 3 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้จะดึงออกมาแล้วนะคะ ว่าทำมา
และเมื่อลอกสติกเกอร์ออกหมดแล้วนะครับคุณอาร์ตก็จะใช้แป้งมาปัดครับ เพื่อให้สีแห้งเร็วขึ้น และได้ผลงานที่สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มีใครอยากจะ paint จริงๆไหมคะ
มิติเลยนะ
แพทไหมแพทไหมมาอ่ะมาปรบมือให้แพทหน่อยก็แล้วแต่จะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้เอามาเชิญค่ะโอ้ยแต่ว่าการ paint ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่การ paint airbrush แบบนี้
ใช่เพราะว่ามารายการท้าพิสูจน์มันต้อง
มันเป็นการ paint อะไรยังไงๆ
เรื่องราวแปลก
paint ยังไงคะเขาเรียกว่า
อันนี้ที่ผมจะมาท้าพิสูจน์ใช่ไหมครับมันเถื่อนมันดิบมากครับ
เป็นการ paint ด้วย
เลือด
เอ้ยแค่ฟังก็หวาดเสียวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เจาะเลือดก่อน
เป็นลมเลยฮะ
ส่วนใครจะมาเป็นแบบให้คุณอาร์ตช่วงหน้าครับห้ามพลาด
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
ท้าพิสูจน์ Return
ท้าพิสูจน์ Return มันต้องไม่ธรรมดาครับคุณอาร์ตคุณอาร์ตจะทำอะไรต่อไป
นี่เรามีแพทเป็นแบบด้วย
อันนี้ที่ผมจะมาท้าพิสูจน์ใช่ไหมครับมันเถื่อนมันดิบมากครับ
เป็นการ paint ด้วย
เลือดครับ
เลือดนะคะ เราก็จะมีทีมงานจากโรงพยาบาลบางมดนะคะ เจาะเลือดก่อน
เป็นลมเลยเหรอฮะ
อยู่ดีๆก็ไม่เห็นอยากทำเลย
ตัวไม่ใช่นะพอให้เขา
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
เขาบอกว่าเอาที่หัวด้วยนะครับ
เอาเลือดหัวออก
ไม่ครับถ้าจะเจาะหัวไม่ได้เลือดได้ขี้เลื่อยแทนครับ
เอาไหมเจาะเลือดไหม
ไม่เจาะค่ะ
อ่ะให้อธิบายหน่อยว่ายังไงคะ
คือผมจะเอาเลือดที่แขนครับออกมาแล้วก็เอาใส่เครื่อง airbrush แล้วก็เอาเลือดออกมาพ่นครับ
เลือด
เขาจะใช้เลือดประมาณนี้
จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องถามหมอก้องว่าถ้าเกิดเรา
อย่างหนึ่งครับ
เอาเลือดออกมาขนาดนี้มันจะมีผลอะไรต่อร่างกาย
ไม่มีหรอกเวลาบริจาคเลือดเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนน่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่ติดต่อทางเลือดได้มันอันตรายมากเลยนะ
เราก็จะมีตู้คอย save นะคะอ่ะอุปกรณ์มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยบอกว่าจะทำแล้วต้องทำ
โอ้คือบางทีคำพูดคำจามันไม่ต้องยึดถือกันขนาดนั้นไม่แหมไม่ได้เป็นคน
มีสัจจะ
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรอยู่แล้ว
โอ้โหไปเลยอ่ะขั้นตอนแรกนะคะของการพ่นเลือดเนี่ยก็ต้องเจาะเลือดก่อน ซึ่งเราได้รับเกียรติจากพยาบาลทีมแพทย์จากโรงพยาบาลบางมดนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเชิญเจาะเลือดเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับคืองานศิลปะจากเลือดของศิลปินชาวอเมริกันท่านหนึ่งครับ นั่นก็คือคุณเท็ดลอสันนั่นเองครับ
อ๋อนี่ไงเทสลอสัน
คือเจาะเลือด
ใช่เจาะ
ใช่แล้วเขาเอาสดเลยนะ ดูดไปเลยแล้วก็ไปเข้าเครื่องปริ้น
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะใช้เลือดเยอะนะ
เยอะครับเยอะมากครับ
ความดันปกติ
งานศิลปะจากเลือดนี้นะครับต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนว่า คุณอาร์ตของเราถือเป็นคนไทยคนแรกที่นำเลือดตัวเองมาสร้างผลงานศิลปะ โดยได้ลองทำมาก่อนหน้าที่จะมารายการของเรา 3 เดือนแล้วครับ เพราะด้วยเหตุผลที่อยากจะเป็นเจ้าของชิ้นงานศิลปะที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวไม่เหมือนใครนั่นเอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณพยาบาลและคุณอาร์ตจะตื่นเต้นครับ เพราะเปิดเส้นไม่สำเร็จต้องมาเริ่มกันใหม่ครับ คราวนี้สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เราก็ได้เลือดในจำนวนที่แบบคุณอาร์ตต้องการแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเราอาจจะต้องรีบหน่อยเดี๋ยวเลือดมันแข็งตัว
ใช่ครับ
เชิญคุณอาร์ตเลยขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ต้องบอกว่าเป็นงานศิลปะที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดจริง ๆ ครับ
แต่เขาบอกว่าพ่นเลือดเสร็จเขาก็จะมีการทาแลกเกอร์ของเขาแล้วก็เอาพลาสติก
ค่ะ
wrap เพื่อที่จะไม่ให้มัน
มีกลิ่น
มีกลิ่นหรือว่าสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เลือดมีกลิ่นคาวอยู่แล้ว
ที่จริงเขาจะบอกว่ามันอันตรายยังไงไหมเวลาเราเข้า airbrush เลือดอย่างเงี้ย เชื้อโรคที่มันเป็นฝอยอ่ะคือเลือดเนี่ยแค่ละอองเดียวเนี่ยเข้าเยื่อบุก็ติดได้แล้วนะอย่างเช่นตาเงี้ย
เยื่อบุตาเยื่อบุจมูก
อ๋อ
ใช่โดยที่เราไม่ต้องรู้ตัวด้วยซ้ำแล้วไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันติดง่ายมาก
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้หมอก้องติดไปหรือยังครับ
ผมมีมะเร็งอยู่ในตัวอยู่แล้วครับผมไม่กลัว
ค่ะ
ก็เลยไม่กลัว
ยิ่งใหญ่กว่า
นะฮะเอาละฮะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับคุณอาร์ต
ซึ่งก็ตู้กระจกของเราก็จะ safe เป็นอย่างดี
ครับและตอนนี้ผลงานของคุณอาร์ตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะคุณอาร์ตออกมาเลย
โชว์หน่อยฮะ
ท้าพิสูจน์ Return นะคะเป็นศิลปะที่ต้องบอกว่าต่างประเทศได้รับความนิยมนะพวกจิตรกรดังๆเนี่ยเขาจะเพ้นเอาล่ะได้เวลาที่พวกคุณจะต้องให้ดาวกันแล้ว
ครับ พร้อมที่จะให้ดาวแล้วนะครับ คณะกรรมการพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้ว1ดาว2ดาว3ดาว และ4ดาวค่ะ ถามพี่ก้องก่อนทำไมถึงให้
ก็มองว่าเป็นศิลปะ ถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นศิลปะก็คือมองว่าเป็นศิลปะนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอเทปนี้ออกไปนะคุณอาร์ตต้องมีคนทำตามเยอะแน่เลยอะ
อืม
จริงๆมัน
ต้องบอกหมอต้องโอ้
เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะทั้งเรื่องของเทคนิคการเจาะเลือดเนี่ย
ถ้าสมมติมีใครจะมาเพ้นเลือดแบบนี้เนี่ยคุณใช้ใครเจาะเลือด
ก็ใช้พยาบาลนี่แหละครับ
คือพยาบาล
คือเขามีคุณแม่ที่เป็น
ใช่ เป็น
อ๋อ
พยาบาล
พยาบาล
อยู่แล้ว
สำหรับคนอื่นๆนะครับที่ดูรายการเราอยู่เนี่
อยาก
รู้สึกว่าเอ้ยเราเจาะเลือดเองได้ทำเองได้อย่า
ยคือ
ทำไม่ได
อย่า
้
ถามว่ามันอันตรายไหมมันอันตรายมากแต่นี่เห็นว่าโอเคใช้เลือดแค่20 ซีซีมันยังไม่เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่
อืม
เอาอย่างฝรั่งที่เขาใช้เยอะขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหภาพเบลอเลยขนาดนั้นนะแล้วต่อสายไหลเลยอ่ะมันช็อกได้นะมัน
เยอะมากครับ
นั่นน่ะสิ
คือการทำเนี่ยแบบนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าปล่อยให้เลือดเนี่ยไหลแบบ
ไหลไปเรื่อย
ไหลไป
เขาเรียก free flow อ่ะคือไหล
ฮะ
ไหลไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆอ่ะ
ซึ่งอย่างของเท็ดลอสันเนี่ยก็คือเขาจะดังในเรื่องของ ภาพ portrait ขนาดจริงขนาดเท่าคนจริงๆ
โอ้ยงั้นมันต้องใช้เยอะมาก
นะฮะ เขาก็เลยต้องเอาเข้าเครื่อง CMC เพื่อที่จะแบบ
ปริ้นออกมา
วาดออกมาให้มันแบบเท่าคนจริงๆนะฮะ
เอาคุณแพทบ้างทำไมถึงให้
ก็มองเหมือนพี่หมอค่ะว่าเป็นศิลปะด้วยแล้วก็แพทไม่เคยเจอแบบนี้ไม่เคยรู้ว่ามันแบบเขาฮิตกันอันนี้ไม่รู้เลย
ครับ
พอเห็นแล้วก็พี่เขาทุ่มเทอ่ะก็เลยให้
ค่ะอนุอะคะ
ก็ถือเป็นโชว์ที่แลกด้วยเลือด
แลกดาวมาด้วยเลือด
ผมเห็นด้วยกับคุณหมอนะว่าผมชอบอย่างแรกมากกว่าแต่ถ้าหากว่ามีใครบางคนที่ชอบงานสะสม โดยที่งานศิลปะนั้นมาจากเลือดของตัวเองเนี่ย ดูแลความสะอาดให้ดีอันนี้
ครับอ๋อถ้าเกิดมีใครมาขอให้คุณอาร์ตทำเนาะ ต้องป้องกันตัวเองด้วย แว่นตาแมสเพราะมันเป็นละอองเข้าตา
ถามคุณชมพู่บ้างค่ะที่ไม่ให้
เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโดนเราเพราะเราไม่ค่อยตื่นเต้นมั้งพอเราเคยเห็นภาพคนที่ใช้เลือดที่ทำเป็นแบบภาพเยอะๆอ่ะเราหวังว่าจะมาพ่นเป็นรูปไงอยากเห็นที่มันออกมาเป็นศิลปะเป็นรูปอันนี้มันเป็นแค่คำชื่อรายการเงี้ยก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเราแต่ชอบความสามารถนะ
ครับ
ชมพู่จะไปทำที่ร้านแต่ผมจะทำที่นี่
อยากทำ
ไม่ทำให้หรอกไม่ให้ดาวเขา
ก็เนี่ยเอาให้ตังก็ได้
ครับ
เอาล่ะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะแพทย์จากโรงพยาบาลบางมดด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พยาบาลของเรานะคะแล้วก็วันนี้รับไปไม่น้อย4ดาว 8,000 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณดาวครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเสร็จสิ้นแล้วโชว์2โชว์โชว์แรกของเราเป็น
โชว์แรกเป็นโชว์เกี่ยวกับสุขภาพคนที่ดูรายการเราตอนเช้าแบบนี้นะฮะดูรายการจบไปทำไปออกกำลังกายได้เลย
แล้วก็ฝึกน้องหมาที่เราให้ข้าวมันกินอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
มาฝึกกับฉันสิ ส่วนโชว์ล่าสุดก็เป็นการพ่น airbrush นะคะแต่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศิลปะพ่นด้วยเลือด
แล้วก็ใช้วิธีการที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อน
ในเมืองไทยยังไม่เคยเห็น
ก็เรียกได้ว่าเข้าคอนเซปต์รายการเราก็คือแปลกนั่นเองนะครับพี่หอม
เรียบร้อย2โชว์วันนี้สนุกสนานมากๆนะคะขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง5ส่วนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และคุณผู้ชมทางบ้านนะครับอย่าลืมนะครับถ้ามีเรื่องราวแปลกๆและคิดว่าตัวเองเก่งและคาดว่าจะโดนใจคณะกรรมการของเรานะครับส่งคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์ Return ครับ
ค่ะเดี๋ยวที่หน้านะคะหอมก็จะมีขนนกมีอะไรแปะตามตัวเต็มเลย
คือมาโชว์ในรายการด้วย
ใช่เพราะว่าเราเห็นเครื่องเขาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะต้องไปทำแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ 9:45 น.ทุกวันเสาร์ทางช่อง 3 และช่อง 33 นะคะวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยากให้กรรมการเนี่ยนะคะเอามือดับเทียนให้เราหน่อย
เสาร์หน้าพบกับคนเล่นไฟ
พี่ก้องครับเร็วๆครับน้ำตาเทียมหยดใส่ผม
แล้วเราอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่เชียร์ลีดเดอร์
และเชียร์ลีดเดอร์จิ๋วบรรลือโลก 9:45 น.ทางช่อง 3 และช่อง 33
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ